กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่กับ Timeline Channel อีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันดีกว่านะครับ เอาแผ่นตัวเนี้ยนะทุกคนนะไปขึ้นเป็น สามดี นะครับ ผมว่าจะทำกระต๊อบ กระต๊อบนอนนาสักหลังทุกคนดูซิมันจะออกมาแบบไหนนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ รีรอไม่รอช้านะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ W เคาะแป้นพิมพ์หนึ่งครั้งนะครับ เลือก Pick Point อันนี้ก็คือวิธีเซฟเซฟ Windows นั่นเองนะคุณนะ เซฟแยกไปนะครับ Select Object ครอบ เคาะแป้นพิมพ์หนึ่งครั้ง แล้วก็ ตั้งชื่อ เซฟเดี๋ยวหาที่เซฟก่อนเซฟไว้ที่ตรงนี่แหละแปลนบ้านนี่แหละ เป็น P L A N แปลน เอาแปลนหนึ่งเหมือนกันใส่ชื่อนะครับ ให้จำได้ทุกคน เซฟ หน่วยเป็นเมตรโอเค ถูกต้องคลิกโอเค เสร็จแล้วเพื่อนๆปิดเลยทุกคนนะ เพื่อที่จะไม่เป็นการหนักเครื่องเรานะ ปิดโปรแกรม แคด ขึ้นไปแล้วก็เปิด Sketchup ขึ้นมานะครับ ผมใช้เวอร์ชั่น Sketchup สองพันยี่สิบนะทุกคน แล้วเลือก Simple Meter นี่เลยนะครับ ขึ้นมาแล้ว กระต๊อบกลางนามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โหลดเรียบร้อย เราไป Import เข้ามาเลยทุกคนนะ ไฟล์ไปที่ไฟล์แล้วก็ Import ไปที่ไดดี เราเก็บไว้ตรงไหนเออไม่ใช่ดิอ่าไดดีอยู่เก็บไว้ที่ YouTube แล้วก็ อะไรนะ เขียนแบบเหรอ อยู่ที่อืม เซฟไว้ตรงไหนนะเมื่อกี้อ๋อ แบบบ้านนี่ เราต้องเลือกตรงนี้นะทุกคนนะ ให้เป็น ไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี คือตัวนี้นะครับ นี่ เขาก็จะขึ้นมา ไปที่แบบบ้าน แบบบ้านทำไมไม่มีเมื่อกี้เซฟมาแล้วนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เขียนแบบเหรอ เมื่อกี้อยู่ อืม YouTube แบบบ้าน อยู่ที่ Original ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่นี่ เดี๋ยว เมื่อกี้เซฟไว้ตรงไหนนะ ไฟล์ import จำให้ดีๆทุกคนนะ เซฟไว้นะ อยู่ที่ แล้วก็อยู่ที่อ๋อบ้านนี่ไง เลือกตรงนี้เป็น ดี ดับเบิลยู จี นะครับ ต้องเลือกให้ถูกนะทุกคนไม่งั้นจะหาไม่เจอนี่แปลนหนึ่ง import เข้ามานะคนนะ โอเค ผมได้แล้วนะครับ ได้แปลนเสร็จแล้ว move นะครับ move ขึ้นมา เราก็จะได้แปลนมาประมาณนี้ทุกคนนะ พื้นทั้งหมดนะทุกคนผมจะยกขึ้น ตรงนี้สัก สิบเส้นนะครับ ผมใช้ rectangle ก็ได้หรือว่าเขียนเป็นเส้นก็ได้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมเขียนเป็นเส้น ลากมา ลากมา เขียน สาม ดี โดย SketchUp นี่ง่ายนะทุกคนไม่ยากนะครับ เพื่อนใครที่ไม่เคยใช้ก็ลอง หาโปรแกรมแล้วก็มาลองใช้ดู นี่นะครับ เสร็จแล้วผม ยกขึ้นมาสิบเส้นจุด ยี่สิบเส้นเลยกว่าจุดสอง อ่าโอเค เสร็จแล้ว move layer ขึ้นมาข้างบน นี่ ตรงนี้เป็นผนังผนังตรงนี้เป็นผนังบ้านทุกคนนะผมจะ ผมจะ สร้างขึ้นมาสักอ่า สามเมตร เดี๋ยวผม make group พื้นก่อน make group พื้นเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วใช้ rectangle เลยทุกคนนะ ครอบมาถึงตรงนี้ เสร็จแล้ว offset นี่คำสั่ง offset ทุกคนนะ เอามาแตะไว้ตรงเส้นตรงนี้แล้วก็ off เข้าไปจุดหนึ่งสิบเรียกว่าสิบเซนนั่นเองนี่นะครับ ตรงกลางก็ delete ออก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรายกขึ้นมา สามเมตร โดยประมาณ นี่ เสร็จแล้วเราได้แล้วสามเมตรนะครับ ตรงนี้สามเมตร ตรงนี้เดี๋ยว อืม เอาใหม่นะทุกคนเดี๋ยว ตรงนี้ผมจะทำเสาตอม่อขึ้นมา ทำเสาตอม่อขึ้นมาสัก เดี๋ยวผม delete ไปก่อน delete ผนังนี้ไปก่อน ทำเสาตอม่อขึ้นมาตรงนี้สักหกสิบเซนนะทุกคนนะ ยกขึ้นมาจุดหก enter นี่นะครับหกสิบเซน เสร็จแล้ว double click make group move ไปวาง move วาง นี่ ครับก็คือแปลนนี่สามเมตรคูณสามเมตรนะทุกคนนะ ถ้าในแปลนในไฟล์ แคด นะครับ เสร็จแล้วผมสร้างพื้น นี่ สร้างพื้นยก ขึ้นไปสิบเซนจุดหนึ่ง นี่นะครับได้พื้นแล้วเสร็จแล้ว ผมออฟเซ็ตเข้าไป จุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยกขึ้น สามเมตร อืม แล้วทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วพื้นตรงนี้นะทุกคนนะมันจะมี อีก step หนึ่งนะครับอีก step หนึ่งก็คือ เราออฟเซ็ตเส้นตรงนี้ลงมา จุดหนึ่ง แล้วก็สร้างเส้นให้เขาชนกันนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาที่ตรงนี้นั่นคนนี้นี่นี่แบบเขาตรงนี้มันจะเป็นชั้นลอยนะอ่ามีเสาตรงนี้ด้วยนะคนลืมไปโทษที ก๊อปออกมานะครับ นี่นี่ กรอบโอเคนี่ก็จะได้ระเบียงนะครับ ประมาณนี้ อืม เสร็จแล้วนะทุกคนนะ หลังคาตรงนี้ ผมจะยกขึ้นตรงนี้ขึ้นสัก กี่เซนดีนะ เอา สัก ไม่มีองศาตายตัวนะทุกคนนะเอาสักกำลังสวยผมยกขึ้นห้าสิบอ่ะจุดห้า นี่ ทุกคนวิธีสร้างหลังคา อืม ใครสร้างไม่เป็นก็วิธีผมไปก็ได้นะทุกคนนะนี่ เสร็จแล้วยกขึ้น อ๋อเดี๋ยวนะมันต้องแยกนะคนเอาใหม่ ต้องเมคกรุ๊ปในส่วนของผนังก่อน อ่ะ double click พื้นผนังเป็นตัวเดียวกัน make group อ่านี่อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะทุกคนนะ ส่วนเสานี่ก็ make group ไป ให้เขาอยู่เป็นกรุ๊ปเดียวกัน คลิกขวา make group อืมโอเค เสร็จแล้วหลังคาผมจะ slope มาอย่างนี้นะทุกคนนะ slope slope มาด้านหลังผมต้องยกขึ้นนี้ขึ้นอ่าผมเอาจุดจุดห้าหรือห้าสิบนั่นเองนะครับ นะครับเสร็จแล้ว สร้างเส้น ลากมา ยกขึ้นมา เขียนมา นี่นั่นคนพอเรา make group เขาก็จะไม่เป็นตัวเดียวกันเสร็จแล้วเรา ยกขึ้นมาสมมุติว่า หลังคาเรารวม เชิงชายแล้วนะทุกคนนะประมาณยี่สิบห้าเซนจุดสองห้า อ่าจุดสองห้า ออกมาข้างละจุดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งจุด หนึ่งจุดนั่นคนละหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรข้างล่างข้างหลังก็หนึ่งจุด ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ยาวมานี่นะทุกคนนะสุดนี่เสร็จแล้วก็หนึ่งจุดเหมือนกัน นี่นะครับ ส่วนผนังตัวนี้ผมเอายาวมา ผมเอายาวมาเลยมานี่เลยนะทุกคนนะ Copy สิบเซนแล้วก็ ดึงมา ดึงมาถึงนี่ นี่นะครับ ดึงมาถึงนี่ ฝั่งนี้ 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 ยื่นออกมา หนึ่งจุดสอง เมตรยี่นะคุณนะด้านหน้ายื่นนิดหนึ่งนะครับนี่ หนึ่งจุดสอง เผื่อกันศาสตร์เสร็จแล้ว double click หลังคานะครับ make group ให้เขาเป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราปิดจั่วตรงนี้นะทุกคนนะ เราไม่ต้องใช้ layer เดียวกับ อันนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนสีมันจะลำบาก อุ้ยเดี๋ยว ลบทิ้งไปก่อน เราใช้ layer ของเขาต่างหากนะทุกคน นี่ คลิกขวา refresh อืม นะครับเผื่อว่าเราตกแต่งนั่นคนนะตกแต่ง เป็นไม้เราก็ดึงออกมาสักจุดศูนย์หนึ่งเซนอ่า จุดศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นไม้จุดศูนย์หนึ่ง เป็นกระต๊อบ กระต๊อบกระต๊อบ เสร็จแล้วหลังคา double click เดี๋ยวค่อยมาแต่งรายละเอียดอีกทีนะคนนะ อันนี้มานี่ หลังคาตัวนี้ หลังคาตัวนี้ เดี๋ยวผมดึงเสามาก่อน เอาเสาตัวนี้มาก่อน นี่นะครับ ดึงเสาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมารับหลังคา ตรงเดี๋ยวนะหลังคาตรงนี้เราจะ นี่จริงๆมันต้องจากนี่นะทุกคนนะ มันถึงจะมานี่ หลังคาตรงนี้จากนี้นะทุกคนนะ จากนี่ ยกขึ้นจุดสองห้าเหมือนกัน จุดสองห้าชนนั้นคนต้องเอาลง จุดสองห้า เอาลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ ดึงมาเสมอกับตัวคาน ลากมาหนึ่งจุด ยืดหนึ่งเมตรเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ยื่นมาหนึ่งจุด นี่ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะทุกคนนะ ผนังตัวนี้แล้วก็จริงๆเราตัดออกก็ได้เดี๋ยวก่อน อืมเดี๋ยวมันไม่ใช่ ไม่ใช่เอาใหม่ใหม่มันเพี้ยนตรงไหนนะทุกคนนะ เอาใหม่นะครับมันเพี้ยนมันเพี้ยนมันเพี้ยน เพี้ยนตรงไหนนะ มันเพี้ยนตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวต้องลบทิ้งก่อน มันคนเพราะว่ามันเพี้ยน เราต้องใช้เสาตัวนี้นะครับเป็นตัว เป็นตัวกำหนดลายนะทุกคน ริมนี้เสากลางมีไหมเสากลาง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคุณนะเสากลางใส่ก็ได้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ อ่ะ เสากลางตรงนี้ อืม อ่าเสร็จแล้วดึงเส้นได้ มานี่ มานี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่คนละลายนะคน อันนี้ไปอยู่ลายเสาแล้ว นี่ เสร็จแล้ว copy เส้นนี้มา เสร็จแล้วลากเส้นไปหากันนั่นคนนะ นี่เขาก็จะได้หลังคาตัวนี้ เสร็จแล้ว move ลง move ถ้า move ลงต้องเปลี่ยนต้อง refresh ตัวนี้ก่อนนะทุกคน refresh move ลงไม่ได้อะ move ลง จุดสองห้า อ่ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนมันจะต่ำไปเปล่า นั่นทุกคนเหมือนมันจะต่ำไปนะต่ำไหม ไม่ต่ำนะ ไม่ต่ำหรอก นะครับ ปิดลายตัวนี้นะคนนะ นี่ ตัวนี้ก็ หนึ่งจุด อันนี้ หนึ่งจุด นี่ออกมาหนึ่งจุด อ่า นี่นะคนเราได้หลังคาประมาณนี้นะครับ เราได้หลังคาประมาณนี้ ส่วน ฝั่งนี้ มีร่มแล้ว